โอ้ยงานเข้าครับตอนนี้ดับไปแล้วนะครับ แบตหมด ดับไปแล้วนะครับ เอ้ย ไปไม่ได้ ระวังรถระวังรถพวกนี้
รถไอ้ไก่ได้แล้ววะ
ฮะ
แบตอ่ะ
แบตไม่มีไฟไปไม่ได้
เอาแบตไปก่อนล่ะ
มีแบตปะวะ แบตแม่งไฟหมดอะมันขี่ไม่ได้เลย
เอาแล้ว
ดับ โอ้โห แบตหมด
เอาไปไม่ได้ด้วย
ไปไม่ได้ ขี่มันดับไปเลย ไฟแบตเตือนไปไม่ได้ มีใครมีแบตปะวะ
รถรถบางพังมีแบตมั้งไหม
มันสตาร์ทก็เอาแบตออกก็ไม่ได้
แบตแบตดีโอเหรอพี่แบตเข้าไปอะ
มันอยู่แล้วมั้ง
แบตเข้าไปฟีโน่ก็ได้ ฮะ ฟีโน่ก็ได้
แบตอะไรก็ได้หมดนะแต่มันแค่ให้มันไฟเข้าเออหมุนออกได้หมดนะให้มัน
แบตเวฟอะ แบตก็ได้เยอะแยะ
ให้มันติดก่อน
พี่ เสื้อผ้าพี่อยู่ไหน ถ้าแบตถ้าแบตเวฟอะมี
ติดไม่ใช่แล้ว แบตมัน
แบตอะไร